มื <ermo> <sitting> <Allah> <V att ly orange> ้อแรงนี่สิฮอดอยู่บ่คุณฮอดไทมื้แรงเปฮอดมื้แรงฮอดแล้วฮอดคืละหัวไปแล้วแต่ว่หยุดบ่เอา70เอาจ้าบ่อื่นสิบ่แล้วพอดบ่จักมื้อ สบายดีสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบสสุขสุขคนบ่อยจะเป็นทางไทยฝั่งลาวหรือว่าสีเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีตอนหับเข้าสู่ช่อง y ยูทูบเบอร์เอ็นสตูดิโอหรือวเฟซบุ๊กฟเฟซเพจเบอร์เอน็นอีกแล้วพนะี่น้องเนาะเอาส่งเปิดภาพมาเม,มื่อนี้กลับมาอยู่บ้านป่าออดเพิ่นอีกแล้วกะค่อนข้างจะลายมือพอสมควรที่บเบอ,อเร์เอ็นบ่ได้เดินทางเข้ามาหาทางป่าออดเนาะพี่น้องเนาะ กันหนึ่งจากว่านี่แหละค่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำน้องเพี่น้องเนาะจนบ่มีเวลาเวลาออกไปถ่ายคลิปเสร็งมือนีกับพอดีว่ายุดสองมือน้องพี่น้องเขามันยังสุกบุกหักอะไรก็น่าจะเป็นวันเช้าวันอาทิตย์เพืเ่อนน้องน่าจะลงไปเกี่ยวอีกอ่าหลังจากพักผ่อนกันเลยนี่แหละมาอัพเดตปลาออดน้องพี่น้องมากับพ,อพ่อบแผลหน้อยเพื่อนน้องพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางปลาออดเพืออ่อนนี่แหละอ้อมตาข่ายน้องพี่น้องเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข่าวกับเมื่อยเมื่อยเจ็บกระตุนกระโตเจ็บล่างเจ็บแอ, <laughs> อปลปวด <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นการทักทาสิบลาก็จะพาพาไปพี่น้องเอพีแบอัปเดตทางปอทก่นอนมากเห็นคนตอกตะข่ายอ้อมบ้านเน,น,าานะ,นะพี่น้องเนาะนี่เลยแล<ง>้วแล้ว ขากลีบัน่เนาะไกลออกกระไรบ่าเนี่ยจับขายรถแม่นะแม่จ้บอกแม่ปลอดเองน้มาซใส่เอาว่าไหมอปวดนี่บ่ไปซื้อน้ำมันใส่หาก็ลืมมือนีบ่ ตอนเริ่มมาทอนี่แหละวานนี้เราผังอเป็นปะผังมันพุ่งเป็นเท่านี่เห็นแบบรวดเร็วเลยเนาะมันชวนเด้อปังเด้อมันชวนมัวนชวนให้มห้ห้้ห้จนน้ำตาองเลือดกับเขาพอได้เนาะให้จนน้ำตาองเลือดกับอขอได้ข้นเห็นอย่างนั้น เน่นแล้วเราอยากใส่แหงเนาะเราอยาก็แหงอย่างมันเดี๋ยวมันบขาดเดี๋ยวมันขาดขาดกะลีต้โอ้ยขาดกองกัลอยเลยพี่น้องเอ้ยดึงขึ้นงนนือ มือแลงนีที mm ่หอดอยู่บ่คนหอดใช้มือเลงหรือหอมือลงหอดแล้วหอดชุดละหัวมืแล้วเดี๋ยวหยุดบ่เดเอาเจเอาจาบือื่นสิบแล้วกดบ่เอามือหนึ่งาบ่อื่นสิบ้อแล้วตะบ่ซะเอามือละด้านเนาะเอามือหนึ่งสีกเกาเอามือละด้านให้แล้วเลยแสุดนี้เนาะดนขก้นเลึกตะบ่เนิบ่เน้นเลยตัที่เท็นบ่แล้ดอปมาป่ะ ตัวนี้มันื่อแน่นแท้มเบวายามบกตัวนมนะนมีโครมันดอนดอยวแเ้ลเล็กเเหน่อยเนาะทั่วไม่แก่นี่ได้จงไว้เนี่ยนี่คือบุษย์ใส่เลยนี่

างนซนเมับดคงละเมตรบ่นี่ยนะแมนขากีนี่คะขาก่ขากได้ิดวกระปองอดอาป้ดินแล้วหอดใช้หอดผู้สี่เมตรหอดละขั้วผบอหอดละขัวใหญ่นี่ดปอกอนแค่ละขัวกับเพ่เลยนี่น้ำงยนะขวาีแวจะรอออกงเอ้ย ไม้ตัวนี้จัสิเอาบ่ขุดคุณลงอีปานนี่มันงามมันสูงอยู่นี่พุ่จะไปขุดมันตีบ่าวไผอีกแม่มันโลบแล้วมันโลบแล้วเอาโตไม้แทนเอาโตไม้นบ่าวไผเอาลงาจันมานนะแกน้อยๆนึงคยยามหนาวอยามหนาวก็สิฮอด้นี่เนาะ้แล้วมุกมันมุกมันตมันต้นันมุก มีมันมุกเออมันต้นเนาะมันต้นแลยว้า้นมันนะช่วงเนาะมันมันสับปะหลังมันสับปะหลังบ่อนั่นแหละป้านี่ก่อนเนาะตรงนี้มึงได้โปรเซ็ตพักก่อนในนั้นยังวันยังไงต้องใส่แต่เศร้าคหับดรี่บร้อยนี้ยักพวกลักน้อยลักง่ายซับกันไปขยกสองก้อขยุกสองก้อโอ้โตัวขยุกสองก้อก็ฮอดพุ่นรอดแล้วฮอดใช้ดินแล้วฮอดลักง่ายนั่นฮอดพุ่นดินเล่าแล้วสุดดินพุ่นเออ หมอนี Он, ่ขตัวนีค well. ุดซอยแ่รักต well. yes. well. ัวน okay. right, no. so ี้สม oh. ุอักแกตัวนี้มานี่อออรไดยูเนาะกสุดยูอ้ยกายสองก่อกายอีกสองกอกายเนาะกายกับยามันเนาก็ออมกบมันเนอ้าจะายีสกเาลยดเสียมเล็กเลยพออารโนี่คือ้การจะ ยังยังบล้วเข้าวคอยยังบ่ทันแลเข้าวคอยก็เลยยังบัได้อาอนะนะยังบ่ตเฮ็ดนะเฮ็ดหน้าหนาคือกันเอมางัดทำชิงัดเนาะเสียมเล็กเอาตีหัวพอแแหแล้วมึงดูนะนับิบอ้ลงไม่ได้อ่งัวบอกงง เลี้ยงมาเ็กระกสอยน้ำเนาะขากะลีเนาะเงิดกูเอากักกนเน,ะนานนะขากะลีใส่เลยเนาะห้องน้ำอยู่เนาะเปิดพิธีเลยบ่แล้วยังมาทัดเปิดพิธี <c oughs> อ่าคัมาเปิดเลยเขาจะเข้าไปเปิดได้เด้ ปะเมปิดรถขวดกล้าเปิดเปิดเนาะแมนเพาะว่าเปิดอแล้วเปอไม่หเปิดสบายสบายั้นีหากินมาข้าวป้อมก่อนให้มันจะเปิดได้ปดลางเรียบร้อยเลยากั้นีบหดาข้นสามขันามั้นสวม้นสามขันามักไ้ันัมันน่้ันัมน้อม้น้นันันน เออแม่นแม่นพอดีเลยว่าบงพายเจ้าน่ะมันซาวกำลังน้อยไม่แกรดได้น้อหมดฟันนะบ่มันหรือบ่เออมื่อไขมันามฟันเลยเนาะยเราขยัน right. ่แม่นอปลาอดได้ามนปลาอดหักลัเที่ยวีตั้งหรืบ่ปลาอดยังยังาท่านพี่ตั้งพี่ตั้งเป่ยนยาเป็นม่ยาบรรยุท ยันมายุบโบเห็นบ่บ่ยเอ็นตี่ตั้งห้ตู้นั่นไงนั่นฮะราดจน่มฟอกเลยเพรา้องแผลเลยบ่ยเอ็นรับไปต่อไอตู้ชากลืมชื่อเลยคาเฮือนคือว่าคือว่ามีอยู่ดอกไฟในเงินนะเอ้ามึงนี่ไงบ่เอาพาสติดตั้งอย่างไรเป็นไรเป็นไรอย่างดีใจเลยเนาะเพราะว่าเอ้ยเพิ่นถามอยู่ติดตั้งไงก็ได้ ขบเอ็นเยขบอ็นเอ็นว่าไอ้ยันยุบเพราะว่าไปเห็นกับเอนทีนึงยุบยุบตู้นั่นบดลวาเราเชีย่บรัทบเอนว่าไฟโซล่าเซลยุบยุบล้วไฟยุบบ่ไฟโซล่าเซลกันขบเอนกว่าตู้ังเอนตุลีตุลีโอยบอกไฟว่าไปเชื่อเลยแลเราเป็นไอเราเราไอลายเราไอเป็นเ้านาทีสามินาทีบุนอ่ะ พุทธิเราซื้อหายเป็นเครื่องชมงอาทำบออนกวนน้อบอเอ็นเ็นบอเอนเราไอเราเป็นเราเป็นโรคเราเป็นโรคปอดเราเป็นอดครื่งชั่วโรงพามอยู่นึงเอาป้ออดคุดคุมยาเรายังบ่อาไอจนว่า่อจนนันเอาวะแล้วตืหายใจเยกวกับา มือต๊ันอกมงอาตะปันโต๊ะทั้วเนอากาศมันหนาวเลยตเก็นำทั่วมากระ็ตกเลยนะต๊ะก็ะนะต๊ะก็ต็ตก่อนเนาะชาวนาได้ขออนุญาตเอาผลโต๊ะแกงนวดขทอนฝนกระสูกขอทำเข่าแล้วทำกะยามันขอยอยู่ในเวจักวดี่ราเสรปะได้เละเสร็จเร็วเลยวางไฟ ก็ไปคนโก้ไม่จโกไปนะเงินชื่อใส่โคะนเมียเงินชื่อจีไซกับคอ,อ,อนามียแล้วผางี้ะไ้แล้ว,ไว,ลวบได้ฝากแล้วขอนาำราวคือขอื่อแ <ขอ S 2> ล้วกระตมไห่แล้วแล้วลจนว่าหางเงินมีตองก่อเรหาเงินบได้เงินว่ะขอนาำควอนบพว่นะ ยืมก้อนปะยืมแล้วสีแทนออกว่าบแทนทน่าจะเื่องน้อนี่แหละสีทน่แสีทนยาอทกัืมแล้วก็บ่ได้สีเท,ท<ม>นดอกคน้นอนอยู่หน้าผูอนอนเือยบกกับอสตัง่อดปาอดปาออดจอดกดพอดีล <c oughs> ายือ่อแหงเลยเนาะ ตอนอยั่งนุ่มอายุสิบแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่เจ๊เจ๊ออดเจ๊ออดจเ,เจ๊ออดจะไปไหนเจ๊ออดโอ้ยยินเป็นข่าวบนบนในคู่บ่าวสาวก่อนจะเป็นเจ๊ออดอันนี่ฮะม,มันนี่ต่อมาบ่ดนไปไหนเป็นจานออดได้ป่ะนี่จานออดเดี๋ยวดิจะจะไปบวชว่าใครจะเอินหรือจะจานนะ่ะเดี๋ยวดิแั่นจังหวะหลวงปู่ เองไม้ไปนี่ขดให้มันได้เงาขุดไปเรื่อขุดไปหลายก่อนนี่เขาเดี๋ยวมันเะนั่นแหละดึงแล้วตังดอนเลยต่อเื่เือน้เอาเือหมูได้หเอาเื่อหมูมันก็ได้แล้วอตาล้วตาเื่อแล้วเทียมาเทียงอ้แบบใช่เสื่อบ่แน่นี้แล้วลาเก่านี่อยู่ลาเก่านี่อยู่เนาะทีแดนเมนเมนขุดเราขุดช่วกลมันขุ่งใกล้ด้ ลากมันหางมาเถอน้อยเดนกแขกแขกางหางี่่ปใส่มือแรกเลยนะเนาะยังบ่ทันผ่านใช่แต่เนาะยังบ่ทันผ่านผ่านินยังบ่ทันผ่านมือเอา กระโจ๊คุดใ่มันคุดมาุดทรายน่ะโอ้ทายกับทายใเทพโบแมนทายเก่งหมเน่เอ่าทายลวดอมัทัน่านทรายบอง้เงเนาะลโหลเก็บข่าวว่ามื่อยใครเลยไปมาลองจังจ่อยบุดแ้ข้าท่านเบ้าคุดขึ้นมาทาพี่รว่ีน้ามาไปอยู่นะโบชวนคืนนะตอดแล้วมันคานานชวนหยางนะ

นคนผุดเย่ากับไฟแบบไปมาไปมาเลยแมวมันแล้วบอกจำโน่หมดละใจไปใส่มาไปจักหมอนไปแตมาก็ไปก็มาเขาเอาไปจักหมอเห็นยังโน้ยมันยังหากินข้าวเก่งเนื้อบัางพูดมาวานนี้เอาบปได้เนาะอันไหนอันมือบอกทั้งยืนยันดีใจไล่ไปไล่มาเหมือนไล่แมวเดาแปลเลขกองเมื่อวานนี่ปัญหาบ่า ลายลายลาย<ะ>ากระย่กินได้คนบ่าลายเม่นใครจะเปรี้ยเชื่อจะเชียววะทำไมแล้วว่าอลายมักกินูว่โอ้ยจะปับเลยเ <laughs> นาะลายกระย่กินได้คนบ่นี <laughs> ่นันปอ,อนปข่อยกล้กว่ากวางมีคนออกควงมาให้กวางอะก็เป็นสีสีเขียวเหรันออกรถด้านลดข่สีแปดศูนย์ เลยสี่สี cool. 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 ah, oh. ่ดศ oh, ูนค oh. <t us> ุณสอนป้อนจะคุมจะคุมทุก่องได้หางับจิงใจพอต้องเผ็ดแล้วะจิงใจไม่ไ่พอต้องเผ็ดแ้วดีใจแล้วละหแล้วข่อยแลกจงใจพอเาตเลือร้อนคุณดันเลย พอแล้วคุณยังเหลือสามสิบเซนก็ได้และหินแหบานนี้เนาะหินรายยังมันนัออังังซโอจะน่ลมพัดจไปสันต้งไหเชือนเชือนอยม่ได้ฟังจีบอืมจะนั่ลมพัดไว้อีกตั้งะตั้งไห้ตั้งไว้ชื่อเสาเป็นสามสิบเลยเพาะสาตั้งไห้นะ ลายแห้ไงนี yeah, ่เอ้าจพอแตนพอแตตัวเฮือนกัชาวเลยรวยลยเนาะิงะเดือกิองรวยเลยเนาะบ้วมไงชาวสี่เาต่อเด้ทงหลุมปูนทังเคร่องไม้เคสองชั้นของไพบมีเฮือนมีอยู่ตึกหนชั้นเฮือนเปนหุรงุงเฮืนเกคุออกไปนั่แหละ อะไรพี่น้องเงี้ยเนอะพอแผลตีซอยอาอมาติวนี่พอแผลใช่พอแผลให้พวกเอ็มมาจับกล้องไงพอแผลในพอแผลแบบถ่ากล้องคนได้พี่น้องเง้ยเป็นอะไรจังหบ้าเข้าของบรายเป็นเตี้ยของใครนะเป็นคนเตี้ยคื่ออะไรมาเสียจะนอเจ้าคนเล่นเออมาถ่ายด้วยปลาออดพี่น้องเอ้ยซอยกันมาพ่อมาเห็นอะไรกันต้องซอยซอยหน่อยพี่น้องเอ้ยมาป้อนพิคุทอะไร ผมก็ไปข้างนไปนัดจีนแดงผมตกไซดวให้เงินเขาไงว่อดไเขาไม่เิ้วรถเาม่จิ้วกันนะนี่มันมีแจนน่ตมาิ้วตับลวงนี้โอ้ตาปอปออยปคุณเราวคุหนเขาคุณเร็วคนเนาะเร็วุนแมนจีนแมนไหเพราะว่าเอาชาวตัวไม่นีเอาดัีใส่อมเปรดเลย

เอาอันหน้าไปใช้ก่อนเด้ตาม่หลังเอาอีกคมึงบดน่เอาอีกคมึงบ่ปาออดนี่งเอาอีกคมนึงเอาใ่า่เนาะพอเห็ดเมนเมนหาเสาอยู่บ่เ็หาเสาใ่ญ่อยู่ตรงนี้ทำอะไรเอางหญ่เลยตัวนี้หรออาก็ได้แล้วเอามันจะได้ใส่อันเดียวได้ยินอยอไม่ดงามอีก ยังไม่ได้ขี่ฮอนดามือมนเไปซื้อมาหนะแ<ม>งพิตยงอดไปแตงนงข่าก็พิตียง,งข่าก็ยางแย่หลดุดชุดอะไรไปออดเนี่ยปไปแล้วกันที่บางห้องน้ำแรแี่วเป็นอาทิตย์สองที่แต่ยังไม่ได้ใช้บริการแม่ว่านั่นไมีแต่ามาล่างม่างอย่างนี้ชื่อแบ,บชุกมากเอาไปแล้วกันเลยเอาคูมึงบ้าเพราะย่ารถดนักบเยใช้บริการเอาคูมึงเอาไปดูเนาะเอาไปเนาะแี่เนาะ แล้วกางกันแหละพอสอลังใหได้ดูนะนี่ตรนี้เ็ปบมืองสานเลยมื่ยกเา่เลาอนเนาะยังไเลอ้ยงเลายังาพกรึง้องยยงอป้งน้อยยนาเปไงเป้งใหญ่นึงเป้งเป้งน้ยเปงใหญ่เป้งใหญ่าเฮตาร์เป้งน้อยกปงเป้งละเฮกตาร เป่งไงนั่นประมาณพันห้าร้อยมัดกะพันห้าร้อยมัดกะาเอมันตดนี่เปน้อยนั่นหมาว่าสเฮกตาร์นะนามัดเปน้อยสกปัดขันว่าสามันว่ามือแขนี่อันนั้นแทนดต้แขนตั้งกับผอยู่ค่ะกักแขนมาาแขนแล้วมัดกะบ้านคูน้อยผูใหญุ่นมุเจ้านั่นเคเอาอุ้มมาได้อุ้มมาคือ ไยกกอยแล้ว่่เยจินน่ปกยแล้วยวุยวุอาักใจยืนให้กลังใจ้ยรู้สกมเมืยนัฝยังอยู่หตาอยู่นยัไกี่ยวเลยท่านแอยทแกข่ยข่อยยังได้เล่น้ไดยังม่ได้เล่นเครื่องนี้อีกยังไ่ได้เล่นนี้กมืดนิดเอาตือหน่อยก่อนมันยังไม่

เนี่บานต้องทุบก้อนโตขอเล้มักไพ่เป็นทีิกไงเาเต็มาชิ้นเอาเอาเม่อกี้แงนะพ่อบหญ่ไวไหยชับอีกด้วเนาะปะอันนี้มันแน่นเลยเนาะจริงเออหยุดทางนั้นดิน้อยเฉลยทางประตูโอ้ทางประตูเขาทางประตูเขาเอาเรียงน้อยเป่าเนาะนี่เียสันตรงนเด้ตหญเด เอาพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรเด้อกี่นาทีเกินไปแล้วบอกเอ็งจะขอตัวจบคลิปก่อนไปพ่อคลิปไหนคลิปไหนอีพีไหนอีพีไหนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสวัสดีปา๊อดบายดีพ่อแพทเพาสวัสดีบายดีบักบายคนโค้ดอ่ะไปก่อนเด้อ